มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหม่ของนักร้องนักแสดงชื่อดังในยุค เก้าสิบ ถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่หลังใหญ่โตกว้างขวางไม่เบา ครอบครัวก็อบอุ่นดี ภรรยาทำอาหารน่าทานมาก หลังมีดราม่าแฟนคลับจุ๊บชาวเน็ตเห็นภาพแล้วต่างก็ตกใจ สำหรับเต๋าสมชายเป็นนักแสดงมากความสามารถโด่งดังมากในยุค เก้าสิบ มีแฟนคลับมากมาย ล่าสุดก็เรียกว่าเป็นข่าวฮือฮาเมื่อสาวปริศนาจุ๊บปาก เต๋าสมชายได้เปิดใจว่าเป็นแฟนคลับแต่ไม่มีอะไร จุ๊บทุกคน ภรรยาของเขาก็ไปด้วย พอจบคอนเสิร์ตก็แยกย้ายกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาได้ตอบชัดถึงคำถามที่ชาวเน็ตสงสัยหลังโลกออนไลน์แห่แชร์ภาพนักร้องดังเต๋าสมชายจุ๊บปากจุ๊บแก้มสาวปริศนาขณะทำการแสดงที่ร้านอาหารจนหลายคนอยากรู้ว่าเธอนั้นคือใคร ทางด้านอมรินทร์ทีวีได้ติดต่อไปยังสาวปริศนาคนนี้เธอบอกว่าไม่มีอะไรเพราะวันนั้นภรรยาของเต๋าสมชายก็มาด้วยเธอเป็นเพียงแฟนคลับเรื่องนี้ไม่มีอะไรเพราะเขาจุ๊บทุกคนอยู่แล้วเมื่อถามว่าวันนั้นภรรยาของเขาไปด้วยไหมเธอตอบว่าไปค่ะถามว่าได้ทักทายไหมตนไม่รู้จักมาทราบทีหลังว่าเขาไปด้วยช่วงที่อีกฝั่ง entertain ภรรยาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันไม่มีอะไรจบคอนเสิร์ตก็แยกย้ายมีคนส่งข่าวมาให้ดูบ้างแต่ไม่ได้ตกใจหรือเครียดคิดว่ามันก็แค่ข่าวไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่มีอะไรอยู่แล้วจริงๆถ้าเงียบไปมันก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะเพราะเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า อีกทั้งทางด้านผู้สื่อข่าวยังได้คุยกับยุ้ยอัฐมาศภรรยาของเต๋าสมชายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอไม่ได้ตอบอะไรบอกแค่ว่าให้ไปดูที่อินสตาแกรมส่วนตัว เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมแล้วพบว่าทุกอย่างดูปกติน่าจะเป็นการ entertain ของเขาอยู่แล้วหรือไม่ และล่าสุดยุ้ยอัฐมาศได้เผยผ่านทางรายการตกมันบันเทิงถึงเรื่องนี้โดยเธอเผยว่าไม่มีอะไรเลยยังไม่จบอีกหรอข่าวนี้จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะวันนั้นพี่ไปด้วยเพราะพี่เป็นผู้จัดการส่วนตัวขณะที่ทางอินสตาแกรมของเธอก็ลงรูปหวานๆกับสามีเต๋าสมชายเป็นปกติเอาเป็นว่างานนี้ก็เคลียร์ไม่มีอะไรนั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าครอบครัวของเต๋าสมชายนั้นดูอบอุ่นลูกๆน่ารักมากโตใกล้จะเป็นหนุ่มสาวกันแล้วในอินสตาแกรมของทั้งเต๋าสมชายและภรรยายุ้ยอัฐมาศเราจะได้เห็นถึงชีวิตแบบเรียบง่ายของครอบครัวที่สำคัญเมนูอาหารทั้งขนมของว่างที่ศรีภรรยายุ้ยอัฐมาศได้ลงในอินสตาแกรมก็น่าทานมากทั้งของข้าวของหวานของว่างเบเกอรี่น่าทานทุกเมนูจริงๆโดยคุณพ่ออย่างเต๋าสมชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพงานในวงการบันเทิงและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ทางด้านน้องสมใจ ลูกสาวของเต๋าสมชาย ก็โตเป็นสาวแล้ว เดินแบบรุ่นเล็กบนรันเวย์ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ ก่อนหน้านี้คุณพ่ออย่างเต๋าเพิ่งยิ้มแก้มแตกเมื่อได้เห็นลูกชาย น้องสุขใจ เดินตามรอยเท้าของคุณพ่อ เป็นนักแสดงละครเวที ในเรื่องแฟนฉัน The Musical ทำได้ดีมากเลยทีเดียว ส่วนน้องสมใจในวัย สิบสี่ ปี ก็รับบทเป็นนางแบบรุ่นเล็ก แม้จะเป็นการเดินแบบครั้งแรก แต่ก็ทำได้ดีถึงขั้นมืออาชีพ เต๋าสมชายเคยออกมาอัปเดตสร้างบ้านใหม่ แม้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ เห็นแค่โครงสร้างของบ้านก็ใหญ่โตมากแล้ว เต๋าสมชายและภรรยา ยุ้ยอัฐมาศได้ออกมาอัปเดตการสร้างบ้านผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเต๋าสมชายมีแคปชั่นว่าบ้านสุขสมใจ ทางด้านภรรยา ยุ้ยอัฐมาศมีแคปชั่นว่าบ้านของเรากำลังจะขึ้นคานชั้นสามค่ะ ขอบคุณป๊าที่ต้องทำงานหนักขึ้นอีกสามเท่านะ สู้ๆนะป๊า แฮชแท็ก สมชายเข็มกลัด แฮชแท็ก บ้านสุขสมใจ แฮชแท็ก เต่ายุ้ยทางด้านแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย เช่น ยินดีด้วยนะคะ ดูโครงสร้างแล้วใหญ่โตใช่ย่อย ใหญ่มากเลยค่ะ รอดูตอนเสร็จ สวยงาม หลังใหญ่มาก อลังการสุดๆ ยินดีด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ลงภาพบ้านมาก่อนเช่นเดียวกันที่หลังจากลงหลักปักฐานเสาเอกเสาโท เต๋าสมชาย และยุ้ยอัฐมาศได้ออกมาเผยถึงความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านใหม่ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นว่า ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เป็นมงคลแห่งชีวิต บ้านสุขสมใจ ชั่วนิรันดร์แล้วก็แคปชั่นที่ว่า วันนี้มาดูความคืบหน้า หน้างานของบ้านเราทั้งสองครอบครัว กับพรและเอก หลังจากเทคอนกรีตหล่อเสา น่าจะใกล้หมดฝนแล้ว เริ่มขึ้นงานตั้งไม้ตุ๊กตา หรือไม้ค้ำยัน เพื่อเทคาน เอกให้ความรู้แม่มา มีความสุขทุกครั้งที่เห็นความคืบหน้าของบ้าน ทำงานเก็บเงินส่งลูกเรียนหนังสือ และสร้างบ้านในฝันเราต่อเธอ แอด สมชายเข็มกลัด ขอบคุณเพื่อนบ้านแสนดีอีกครั้งนะคะ ทั้งเอกและพร เรียกว่าเป็นครอบครัวของนักร้องนักแสดงชื่อดังในตำนาน มีลูกๆที่น่ารัก ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านหลังใหม่ใหญ่โตให้ครอบครัวอยู่ ดราม่าไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเคลียร์ ไม่มีอะไรแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ